อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 ลองสู้ลองเบิ่งครับ อยู่หรือหลุด เข้าลึกบ่ เข้าลึกบ่ พ่อพรานยุทธจัดครับ บ่แม่นงูเหลือมครับ ผมเบิ่ง สวัสดีครับผม พ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมครับ กับบ่าวเมืองเลยนะครับ ออกเลาะออกล่าคือเก่าครับผม มื้อนี้มาสองคนกับพรานยุทธครับ ออกเลาะออกล่าหาอยู่หากินคือเก่าครับผม หลังจากเลิกการเลิกงานครับ มื้อละ 30 นาที มื้อละชั่วโมง ก็ไปครับ ว่าแต่ได้ไปครับผม อยู่บ้านอยู่ซื่อๆ บ่ได้ครับ มันนานค่ำพี่น้อง เลิกงาน 5 โมงครับ มื้อนี้ก็มาฮอดหม่องฮอดหมายนี่ 5 โมงกว่าๆ ครับ ประมาณ 5 โมงครึ่งครับ 6 โมง 6 โมงครึ่งก็กลับบ้านกันนะครับ หาอยู่หากินครับผม เอาไปตุนไว้กินครับ ดีกว่าซื้อเพิ่นพี่น้อง หานำแน่ซื้อนำแน่ครับ มื้อนี้บรรยากาศเป็นอกเป็นใจพี่น้อง แดดจ้าดีครับ ลมก็บ่ค่อยแฮงปานใดครับผม เอาติดตามลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีตัวบ่ บ่ทันได้พ้ออีหยังจักตัวอยู่พี่น้อง พรานยุทธจัดปลาค่อตัวหนึ่งแล้วครับ พรานยุทธส่งเมสเซนเจอร์มาให้หว่างหนึ่งนี่ ส่งรูปมาให้เบิ่งหว่างหนึ่งนี่ครับ พรานยุทธจัดแล้ว พรานยุทธจัดปลาค่อแล้ว ทางนี้บ่ทันได้พ้ออีหยังจักตัวอยู่ เอาลุ้นนำกันยาวๆ ไปพี่น้อง เงียบกริบพี่น้องเอ๋ย ปลามื้อนี้ บรรยากาศดีดี แต่ว่าบ่มีปลาออกมาโชว์มาลอยให้เห็นเลยครับ เบิ่งเอาโลด มีโดดตัวหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้น หามาซุมื้อมันสิโดดตุ้มต่ำตุ้มต่ำ แล้วมันสิเล่นขี้ฝุ่นขึ้นมา เป็นฟอดเป็นฟอดอยู่พี่น้อง มามื้อนี้มิดจีหลีครับ อยู่บ่พี่น้อง อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ อยู่อยู่ครับ สิลองสู้ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สิลองสู้ลองเบิ่งครับ อยู่หรือหลุด อยู่หรือหลุด คือบ่สู้ ฮะ หลุดแล้วบ่ คือบ่สู้รอกครับผม คือบ่สู้รอก ปลาตัวนี้ เข้าป่าหญ้าแล้ว เข้าป่าหญ้าแล้ว เข้าเลิกบ่ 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 สอดปัดเลยครับพี่น้อง หมานๆ ครับ มาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับผม มาเห็นตัวเดียวจัดเลยครับผม หมานๆ พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ มึงปลา พี่น้อง ปลาค่อพันธุ์หยุดจัดครับ บ่แม่นงูเหลือมครับ ผมเบิ่ง สองแต้มแล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ปลาค่อตัวนี้ไซส์เป็นโลแล้วครับนี่ เอา ได้การอยู่พี่น้อง ออกมามื้อนี้ก็ได้ ติดตามนำกันยาวๆ ต่อไปครับ ออนซอนปลาค่อพี่น้อง อ้วนตุ๊บเลยครับนี่ เบิ่งลายครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งลายใกล้ๆ ครับผม คุณ ปานงูเหลือมครับ สรุปแต้มสองแต้มสองตัวคนละตัวครับ หมานๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ เอา ค่ำได้การแล้วครับ สิเมือบ้านเมือเมืองแล้วครับพี่น้องบัดนี้ นี่นะครับ แนวกินแลงได้แล้วครับผม ขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ เข้ามาติดตามรับชม มาติดตามต่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ